สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้กิ่งก็จะมาทำ reaction video นะ ตัว trailer ที่เพิ่งปล่อยมาล่าสุดเลยนะคะ ของหนังเรื่อง The Fantastic Four First Step นะ ก็เป็น trailer ตัวแรกของภาพยนตร์เรื่องนี้เลยนะคะ ก็จะเข้าฉายในปีนี้นะ ในเดือนกรกฎาคมนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าใน trailer เนี่ยเขาจะเปิดเผยเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ ซึ่งแน่นอนนะเขาก็บอกแล้วนะคะว่าจะเล่าเรื่องราวในช่วงเวลายุค 60 นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า The Fantastic Four ฉบับที่มาอยู่ในมือ Marvel แล้วเนี่ยมันจะออกมาในโทนไหนบ้างนะคะ อ่ะไปดูกันเลยนะ
Welcome to the Baxter Building.
We make a point to do family dinner every week.
โอเค
Sunday at 7, on the dot, no matter what. We're all here.
เป็นยุค 60 ที่แบบดูทันสมัยนะโอ้ ตึก
How's that sauce coming?
<laughs> ตึกสวยอะ
Yeah, I'll be the judge of that. Okay.
The Thing คือแบบเป็นหินแล้ว
Okay, is this guy good or what? <laughs> I want to add a couple cloves of garlic. Not because it's not delicious, I just want to add a little bit of zip, okay?
มีความฮานะ <laughs> The Thing อะ
Before we went up the first time,
ก่อนเราจะขึ้นไปครั้งแรก
turn invisible.
มีการเล่าเรื่องราวย้อน
The best pilot in the world right here. Yeah. Best looking, he means. And Johnny never caught fire.
ย้อนตั้งแต่ก่อนได้พลังมาเนาะ
Ben has always been a rock. Johnny is Johnny.
Hi.
<laughs>
And I am right here. Whatever life throws at us, face it together.
ว้าว โอเค อ๋อตัวร้ายโผล่มาด้วย
Family.
เอ๊ะเมื่อกี้มันเดี๋ยวนะ ขอย้อนนิดนึง
As a family.
ก็คือขึ้นไปในอวกาศแล้วก็ได้พลังมาเนาะ โอเคโทนแบบว่า โทนมีความพาสเทลมากเลยนะ <laughs> น่ารักดีนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบ ย้อนยุคแต่มีความแบบทันสมัยนะมีความ ย้อนยุคแต่ล้ำยุค เหมือนเขาจะไม่ได้บอกอะไรบอกแค่ว่าก่อนหน้านี้ก็คือยังไม่ได้พลังกิ่งคิดว่าเขาคง ไม่อาจจะมีการเล่าย้อนเหมือน flashback อะไรพวกนี้มากกว่านะคะแต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นไทม์ไลน์ที่เขาไปอยู่ในยุค 60 แล้วนะ ซึ่งกิ่งก็เดาว่าน่าจะเป็น multiverse verse อื่นอะที่ไม่ใช่ verse ที่ไม่ใช่ Earth หลักไม่ใช่ Earth 616 นะคะโอ้แต่ตึกสวยมากเลย แล้วก็อยู่กันเป็นครอบครัวนะทั้ง4คน โอ้ธีมแบบว่านึกถึงแบบ WandaVision เลยอ่ะเพราะว่าผู้กำกับก็คนเดียวกันนะคะ ขอดูนิดนึงนะดูกันไปทีละฉากนะคะ ดูโทนแล้วน่าจะเป็นแนวแบบออก Family อ่ะประมาณนั้นนะคะเล่นโทน Family นะ เรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวน่ารักน่ารักตลกตลกอะไรประมาณนั้นอะ
T-minus 5. Before we went up the first
โอ้ยภาพตอน flashback ดีมากนะภาพตอนย้อนตอนที่เขาเป็นมนุษย์อวกาศนะคะขึ้นไปบนอวกาศ4คนเนาะก่อนที่จะได้พลังมาดูดีมาก
Ben wasn't a rock. The best pilot in the world right here. Yeah.
เหมือนจะมีดราม่านิดหน่อยเหมือนกันเนาะว่าแบบว่าอย่างว่านะกลายร่าง คือแต่ละคนได้พลังมานะคะแล้วก็ บางคนก็กลายร่างถาวรเลยอะอย่างเบนกริมก็กลายร่างเป็นหินแบบถาวรเลยเนาะ
Best looking, he means.
น่าจะมีดราม่า พอสมควรดราม่าครอบครัว
Ben has always been a rock. Right here.
วิ เคมีดีมาก <laughs> เคมีริชาร์ดกับซูสตอมดีมากนะคะชอบนะ แล้วก็มนุษย์ไฟเนาะจอห์นนี่สตอม
Face it together.
เท่ดี โอ้รถเฟี้ยวมาก อุ้ยคาดหวังเลยอะ <laughs> cast ดีมากๆเลยนะคะชอบนะอย่างของ The Thing ก็จะมีความแบบว่าขำๆนิดหน่อยปนเศร้านะคะส่วนจอนนี่ยังไม่ค่อยออกเยอะนะคะจะเห็นแบบ กลายร่างเป็นมนุษย์ไฟเนาะแต่ยังไม่เห็นแบบ บทพูดหรืออะไรเยอะเท่าไหร่นะเดี๋ยวต้องรอ teaser ตัวที่2ตัวสุดท้ายนะคะใกล้ๆอ่ะน่าจะได้ออกนะ โอเคคาดหวังเลยอะว่าน่าจะออกมาดีนะแล้วทำเป็นโทน Family ก็ดีเหมือนกันนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วอะ พอหลังจาก phase หลังๆของ Marvel อะมันจะออกไปทางอวกาศเยอะเนอะ แนวแบบ Family มันยังแบบมันเหมือนหายไปเหมือนกันนะ จะเป็นแนวแบบ อวกาศแนวแบบสู้รบสเกลใหญ่ๆอะไรประมาณนั้นนะ ที่เรื่องล่าสุดที่กิ่งชอบก็คือชางชีนะคะกิ่งว่าชางชีเนี่ยก็เล่นเรื่องครอบครัวได้ดีนะ คือเล่นแบบสเกลเล็กๆแบบเนี้ยแต่ทำออกมาได้แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะมันมีความแบบซาบซึ้งกินใจอยู่ในเนื้อเรื่องด้วยมันทำให้เรื่องราวอ่ะมันไม่ใช่แค่แบบการต่อสู้หรือแอคชั่นมันๆอย่างเดียวแบบสเกลใหญ่ๆอย่างเดียวนะแต่มันยังมีเนื้อหาที่แบบเราสามารถเข้าถึงจับต้องได้อย่างเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวความสัมพันธ์เพื่อนพี่น้องแฟนกันอย่างริชาร์ดกับซูสตอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตัวผู้กำกับเนี่ยจะเล่าเรื่องราวได้แบบถึงใจคนดูได้มากน้อยแค่ไหนนะ แต่เท่าที่ดูเนี่ยก็จะเป็นโทนที่เป็น Family Pastel อารมณ์นั้นนะจะมีฉากแอคชั่น เดานะว่าไม่น่าจะแบบถึงกับเยอะจัดแต่ก็คงมีมาพอสมควรนะคะเพราะว่าตัวร้ายก็เป็นกาแล็กตัสเนื้อออกโผล่มานิดนึงนะคะ ส่วนในเรื่องของตัวละครกิ่งว่าค่อนข้างเหมาะนะแม้ว่าจะไม่ค่อยเห็นจอห์นนี่สตอมเยอะนักนะคะเหมือนบทพูดเขายังไม่ค่อยมีเนาะแต่บท ตัวหลักอย่างรีดริชาร์ดกับซูสตอมเนี่ยกิ่งชอบคือเคมีสองคนนี้ดีมากเลยนะเคมีเหมือนแบบว่าสามีภรรยากันจริงๆนะคะแล้วเพโดรพาสคาลในบทรีดริชาร์ดเนี่ยก็คือเท่นะมีความแบบว่า มีความเป็นหัวหน้าครอบครัวมีความเป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะ โอเคผ่านเลยไม่ต้องกลัวเลยว่าจะออกมาไม่ดีนะกิ่งว่าดี ก็เพื่อนๆดูกันแล้วนะคะรู้สึกเป็นยังไงกันบ้างนะก็มาคอมเมนต์พูดคุยเม้าท์มอยกันไว้ด้านล่างได้เลยนะคะและถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ติดตามเอาไว้นะคะและกิ่งนะคะก็จะเอาตัว teaser trailer ตัวใหม่ๆของทั้งหนังแล้วก็ซีรีส์เนี่ยเอามาทำ reaction แล้วก็รีวิวคุยหลังดูให้ฟังกันนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย